สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านหนีกรุงมาอยู่จันทร์นะครับ สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวก็มาถ่าย รายการถนัดหิวภูทรนะครับ ที่ร้านหนีกรุงมาอยู่จันทร์นะครับ แต่ว่าผมก็เคยมาถ่ายแล้วนะเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นหนีกรุงมาอยู่จันทร์ภาค1นะครับ ส่วนเทปนี้ผมก็จะพามาถ่ายคลิปรายการถนัดหิวภูทรที่ หนีกรุงมาอยู่จันทร์ เป็นภาค2นะครับ ผมจะตั้งชื่อ คลิปรายการถนัดหิวภูทรเทปนี้ว่าหนีกรุงมาอยู่จันทร์ภาค2ครับ ผมก็เคยมาถ่าย ที่นี่นะครับ หนีกรุงมาอยู่จันทร์นะครับ ผมก็มาถ่ายครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ผมก็ถ่ายไปแล้วนะครับ ผมก็ถ่ายมาซ้ำถ่ายซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับดีครับชิม ชาไทย original ชิมครับ อร่อย
ป้าช่วยไม่ได้นะลูก แม่กางเกงแมทมากเลย ฮะอย่าตามเดี๋ยวมันมา
แต่ไอ้ต้นมันอาจจะชวนไปตอกน้อง
ตำส้มตำ
ส้มตำกินกับหมู
อ๋อแต่หมายถึงที่บ้านเขาใช่ไหมล่ะ ไปยกครกไปถึงนู่นเลยยกครกไปเลย
คือตอกน้องต้น กะจะทำส้มตำอยู่แล้วก็เลยยกไปที่นู่น